น่ารักจังเลยอ่ะ ว้า น่ารักจังเลย วัยรุ่นของคอ อืมวัยรุ่น วัยรุ่นของคอ ว้าวฮิปฮอปจริงๆเลยอืม วัยรุ่น วัยรุ่น Say hey Say hi เหรออืม Say yo Say yeah อืม วัยรุ่น อ่าเย่ อืมวัยรุ่นฮิปฮอปน้อยอืมวัยรุ่นของคอ ไหนดูสิวัยรุ่นของคอ ทักทายทักทายแฟนคลับหน่อยละละละอืม วัยรุ่นเฮ้ ไง เป็นไงล่ะอืมวัยรุ่นของคอ Say hey Say hey Say hi เฮ้เฮ้ โอ้ เหรอเล่นกำลังเล่นรอบกองไฟอยู่เหรอลุง ปู เฮ้